เพื่อนๆที่ใช้งานมือถือ OPPO OnePlus realme ที่เป็น Android สิบห้า อาจจะไม่คุ้นชินกับการดูการแจ้งเตือนแบบนี้นะครับ ก็คือพอเราปัดลงมาเนี่ยไม่เห็นการแจ้งเตือนที่ปกติมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เพราะว่าใน Android สิบห้า เนี่ยมันจะเป็นการแบ่งส่วนครับ ก็คือปัดลงมาหน้าแรกเนี่ยก็จะเป็นการดูฟังก์ชันต่างๆนะครับ แต่ถ้าเราอยากดูการแจ้งเตือนให้ปัดไปทางด้านขวานะครับ เราก็จะเห็นการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้นะครับ ซึ่งมันจะแบ่งหน้ากันอย่างชัดเจนเลยนั่นเองนะครับแต่ถ้าใครอยากได้แบบเดิมแบบปัดลงมาแล้วเห็นทั้งแถบฟังก์ชันเห็นทั้งการแจ้งเตือนต่างๆ เราก็สามารถเข้าไปตั้งค่าให้เป็นเหมือนเดิมได้ครับ โดยให้เรากลับออกมาที่หน้าหลักนะครับ จากนั้นให้ไปที่แอปการตั้งค่านะครับ พอเข้ามาในแอปการตั้งค่าแล้วให้เราเลื่อนลงมาครับ ไปที่เมนูการแจ้งเตือนและการตั้งค่าด่วนนะครับ พอเข้ามาที่การแจ้งเตือนและการตั้งค่าด่วนแล้วนะครับ จากนั้นให้เราไปที่หัวข้อการตั้งค่าด่วนครับ พอเข้ามาแล้วในส่วนของการตั้งค่าด่วน ส่วนใหญ่เราจะตั้งไว้ที่แบบแบ่งส่วนนะครับ ถ้าใครอยากได้แบบเดิมให้เราเลือกแบบคลาสสิกนะครับ กดเลือกเข้าไปได้เลย เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นสามารถกลับออกมาที่หน้าหลักแล้วลองใช้งานดูได้นะครับ ปัดลงมาเราก็จะเห็นทั้งแถบฟังก์ชันต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีการแจ้งเตือนต่างๆขึ้นอยู่ตรงนี้เลย เป็นแบบเดิมเหมือนที่เราเคยใช้นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาง่ายๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้มือถือ OPPO OnePlus realme ที่เป็นระบบ Android สิบห้า นะครับ แล้วสงสัยว่าเวลาปัดแถบฟังก์ชันลงมา ดูการแจ้งเตือนมันหายไปไหนนะครับ เราเข้าไปตั้งค่าง่ายๆเพียงเท่านี้ เราก็สามารถดูปุ่มฟังก์ชันต่างๆ และการแจ้งเตือนได้เหมือนเดิมแล้วนั่นเองนะครับ นายตึ๋งหนืดหวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ